ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมทิวเขานะครับทิวเขาเป็นอย่างไรบ้างครับสวยไหม สวยไหมครับผมขอบคุณมากๆครับดูนะครับผม บรรยากาศสองกลับไปเรื่อยๆนะครับไปกลับไปเรื่อยๆไม่รีบนะครับไม่รีบไม่ร้อนนะครับผม <laughs> ผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ทักทายกันได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ดูคลิปดูอะไรให้กันเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ความสวยงามนะความสวยงามของ <coughs> ภูเขาลำเนาไพรเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมน่าจะเจริญเติบโตครับผมเวลาก็อยู่บน กับ พวงมาลัยนะพวงมาลัยนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับผม <coughs> วันนี้นะ ความเขียวชอุ่มนะครับผมความความเขียวชอุ่มก็น่าจะ ดีกว่านี้นะ ตอนนี้ก็ น้องหล่อก็นี่ครับถ่าย ให้พี่น้อง ได้ดูนะครับผมได้ดูเนาะ <coughs> ความสวยงามเป็นอย่างไรเนาะวันนี้ก็ขับรถ บรรยากาศยาม บ่ายนะบ่ายนะบ่ายนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมวิวธรรมชาติครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากๆครับผม ค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไปบรรยากาศยาม บ่ายนะบ่ายนะบ่ายนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมวิวธรรมชาติครับ วัดอยู่ข้างบนนะครับหนึ่งครับวัดอยู่ข้างบนนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม แล้วเราก็ตัดกล้องครับผมเวลาก็อยู่บน กับ พวงมาลัยนะพวงมาลัยนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับผม <coughs> ตั้งทางครับขึ้นเขา แก่นคอยนะครับแก่นเขา ตรง หมวกเหล็กนะครับหมวกเหล็กนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับ วิวธรรมชาตินะครับผมดูนะครับตั้งทางครับขึ้นเขา แก่นคอยนะครับแก่นเขาตรง หมวกเหล็กนะครับหมวกเหล็กนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับวันนี้นะ ความเขียวชอุ่มนะครับผมความความเขียวชอุ่มก็น่าจะ ดีกว่านี้นะ ตอนนี้ก็ วิวธรรมชาตินะครับผมดูนะครับ วัดอยู่ข้างบนนะครับหนึ่งครับวัดอยู่ข้างบนนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม น้องเราก็ตัดกล้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับน้องหล่อก็นะครับถ่าย ให้พี่น้อง ได้ดูนะครับผมได้ดูเนาะ <coughs> ความสวยงามเป็นอย่างไรเนาะวันนี้ก็ขับรถ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับครับผมเวลาก็อยู่บน กับ พวงมาลัยนะพวงมาลัยนะครับผมขอบคุณมากมากเลยนะครับผม <coughs> ครับผม <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ขอตัวขอไปครับขับรถกลับบ้านอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะ บรรยากาศยาม บ่ายนะบ่ายนะบ่ายนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมวิวธรรมชาติครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ให้กันนะครับผม ดูคลิปดูอะไรให้กันเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมตั้งทางขับรถกลับบ้านครับผม วันนี้ก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยนะครับผมขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่เราบรรยากาศสองข้างทางนะครับผม ความสวยงามความสวยงามของ <coughs> ภูเขาลำเนาไพรเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมน่าจะเจริญเติบโตครับผมเวลาก็อยู่บน กับ พวงมาลัยนะพวงมาลัยนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับผม <coughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากๆครับผม ค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไป ขอตัวขอไปครับขับรถกลับบ้านอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะ ขอตัวขอไปครับขับรถกลับบ้านอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะ ตั้งทางขับรถกลับบ้านครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยนะครับผมขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆ <laughs> ให้ดูนะ ให้ดูนะครับขอบคุณมากๆครับผม ที่มา ดูคลิปดูอะไรน้องหล่อนะครับผมบรรยากาศ สองพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมพี่น้องชาวเลียวครับก็ให้ดูสองข้างทางบรรยากาศนะครับผม อันนี้ แก่งคอยนะครับแก่งคอยนะครับผม วิวธรรมชาตินะครับผมดูนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับผม วัดอยู่ข้างบนนะครับหนึ่งครับวัดอยู่ข้างบนนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม น้องเราก็ตัดกล้องพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมพี่น้องชาวเลียวครับก็ให้ดูสองข้างทางบรรยากาศนะครับผม อันนี้ แก่งคอยนะครับแก่งคอยนะครับผมกันเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศสองข้างทางนะครับผมก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมทิวเขานะครับทิวเขาเป็นอย่างไรบ้างครับสวยไหม สวยไหมครับผมขอบคุณมากๆครับดูนะครับผม บรรยากาศสองข้างทางขับรถกลับบ้านครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยนะครับผมขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆ <laughs> ผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ทักทายกันได้นะครับเป็นกำลังใจเขาก็เหลือน้อยๆนะครับผมเหลือน้อยนะ <laughs> ข้างบนนู้นก็เป็นวัดครับวัดวัดอยู่ตรง นั้นนะครับผมดูนะครับผมนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อืมไม่เล่นลงไม่เล่นไม่เล่นครับครับครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับคลิปนี้กว่านี้นะ ความเขียวชอุ่มนะครับผมความความเขียวชอุ่มก็น่าจะ ดีกว่านี้นะ ตอนนี้ก็ ทำคลิปสมควร เอ ไอ ไปเรื่อยๆครับ <laughs> ขับรถกลับบ้านนะครับเวลานะผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ทักทายกันได้นะครับเป็นกำลังใจ วัดอยู่ข้างบนนะครับหนึ่งครับวัดอยู่ข้างบนนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม น้องเราก็ตัดกล้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ <laughs> ก็ตัวก็ไปครับขับรถกลับบ้านอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะ บรรยากาศสองข้างทางนะครับผม บรรยากาศสองข้างทางนะครับผมข้างทางครับขึ้นเขา แก่นคอยนะครับขึ้นเขาตรง หมวกเหล็กนะครับหมวกเหล็กนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับ ทำคลิปสองคน เอ ไอ ไปเรื่อยๆครับ <laughs> ขับรถกลับบ้านนะครับเวลานะความสวยงามความสวยงามของ <coughs> ภูเขาลำเนาไพรเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมน่าจะเจริญเติบโตกันเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม วัดอยู่ข้างบนนะครับหนึ่งครับวัดอยู่ข้างบนนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม น้องเราก็ตัดกล้องก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมทิวเขานะครับทิวเขาเป็น